สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะก็ห่างเหินกันไปนานนะคะอันนี้พี่กระติบก็สอนเสร็จแล้วก็มาอัดกันแบบเร็วๆเลยนะคะก็มาต่อกันที่คลิปเจ็ดสิบแปดใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าแต่ถ้าได้เกิดได้ไพ่สามถ้วยนะคะในไพ่สามถ้วยน้องๆก็จะเห็นนะคะมีเป็นไพ่ของชุด โรแมนติกทารอตนะคะก็ดูหน้ากล่องกันได้อีกเช่นเคยนะคะโรแมนติกทารอตทีนี้ถามบอกว่าถ้าได้ไพ่สามถ้วยคนรักเก่าจะกลับมาไหมอ่ะแน่นอนกลับมานะคะสั้นๆง่ายๆไวๆเลยนะคะก็กลับมาแน่นอนแต่การกลับมาก็ต้องอย่างที่บอกว่ากลับมาก็อาจจะชื่นมื่นนะคะอาจจะแบบ happy กันสักระยะหนึ่งแล้วก็เราค่อยมาดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ในไพ่ของสามถ้วยเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าขึ้นว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่าแล้วมันขึ้นไพ่สามถ้วยมันมีข้อเสี่ยงอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะถ้าเกิดน้องๆเปิดสี่ใบแล้วน้องๆต้องดูไพ่รอบข้างนะเป็นเพราะว่าบางทีไพ่รอบข้างที่มันขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดมันมีไพ่แบบ The Sun มีอะไรหวานๆแหววๆบางทีมันหมายถึงเขาไปมีคนอื่นแล้วก็มีนะคะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังแต่ปกติธรรมดาถ้าเกิดถามแล้วแบบไม่ได้มีไพ่อะไรแต่ว่ามันมีขึ้นไพ่แทนตัวเราก็ทำให้ทราบว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังจะกลับมาหาเราแต่ถ้าเกิดว่า ไพ่ใบนี้มันหัวกลับ ถ้าไพ่ใบนี้มันหัวกลับนะคะอ่าถ้าไพ่ใบนี้มันหัวกลับมันก็จะแปลว่าถ้าเกิดเขากลับมาก็คือหมายถึงว่าเขาก็ค่อนข้างหวังในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการมีเพศสัมพันธ์กันนะคะดังนั้นเราก็อาจจะต้องทราบไว้นิดนึงวันนี้ก็มาแบบด่วนๆสั้นๆง่ายๆไวๆนะคะเป็นเพราะมีความรู้สึกว่าเออไม่ได้ลงคลิปนานแล้วช่วงหลังๆนี้พี่กระติ๊บลงคลิปแล้วก็รู้สึกว่า กว่าจะใช้เวลาที่มันจะอัพได้นี่มันนานมากเลยค่ะบางทีแบบพี่ขึ้น YouTube ไปเรียบร้อยเอ๊ยไม่ใช่พี่ขึ้น YouTube ไปแล้วเนี่ยบางทีเป็นวันกว่าจะขึ้นได้ <coughs> แต่ว่าขึ้นที่ Facebook เนี่ยห้านาทีก็ขึ้นได้แล้วก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ก็ ก็พยายามจะอัพนะคะในเมื่อ Facebook นานพี่ก็เอ๊ย Facebook ไม่นานแต่ถ้าเกิดว่าที่ YouTube นานต่อไปพี่ก็อาจจะต้องใช้เวลาล่วงหน้าอาจสักหนึ่งวันนะคะก็เป็นลักษณะนั้นนะคะก็ถือว่าเตรียมทำงานล่วงหน้ากันไปไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้ก็สั้นๆง่ายๆนะคะก็เจ็ดสิบแปดใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะกับไพ่สามถ้วยก็จบลงในเวลาสั้นๆแค่เพียงสองนาทีนะคะก็ขอบคุณมากค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ